แต่สำหรับคู่ต่อไปนี่เขาจีบกันมานานแล้ว แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเหมือนได้แฟนใหม่เลยอะ
อุ๊ย
นะคะ นั่นก็คือคู่ของพี่น้ำผึ้งณัฐริกานั่นเองนะคะ ล่าสุดต้องบอกว่าเรามีโอกาสได้เจอตัวจริงอะ
จริง
ที่ ที่ช่องของเราอะ
ตัวเล็กมากแม่
ตัวเล็กมากๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าน้ำหนักพี่ผึ้งเนี่ยนะคะ
จริง
น้ำผึ้งนะคะลดไปเกือบสิบห้าโล
โอ้โห
นะคะ นี่แหละก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะคะ ว่าแฟนถึงก็เอ่ยปากว่าเฮ้ยเหมือนได้แฟนใหม่เลยนะคะอ่ะความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากของพี่น้ำผึ้งพร้อมๆกันค่ะ
เออ
เอ่อก็จะกินเป็นเวลามากขึ้น แล้วก็ ออกกำลังกาย อันเนี้ยเหนื่อยเหนื่อยสุด แต่ว่า มันดีสุดอ่ะ มันได้ทั้งสุขภาพที่ดี เออ สุขภาพมันดีขึ้น คือไอ้จะเป็นผอมหรือจะเป็นอ้วนเนี่ยมันก็มันก็ดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้กลับมาหลักๆเลยคือสุขภาพดี เก้าถึงสิบ กิโลค่ะ
ภายในระยะเวลา
อืม ประมาณสองเดือนหน่อยสองเดือนอะสองเดือนกว่า ปกติจะแบบชอบใส่ชุดนู้นชุดนี้แล้วถามว่าสวยไหมชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดนิดนึง สวย ทุกวันนี้ไม่ต้องถาม
อ่า
อืม อยู่ดีๆก็แบบไม่ต้องถามเลย เขาก็บอกว่า เฮ้ยเขาบอกว่าสวยขึ้นนะ
อ่า เป็นไงคะ อ่า
ก็รู้สึกดีนะคะ มันก็ทำให้ความมั่นใจในตัวเราเนี่ย มันก็ เออ มันก็กลับมาเวลาใส่เสื้อผ้าในกองถ่ายแล้วก็ ใช่ไหมก็ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาออกกล้องก็อาจเป็นอีกเรื่องหนึ่งเอิ่มค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เดี๋ยวคนจะตกใจ แต่ว่าก็ทำให้ถ่ายชุดอะไรได้ กว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่ออาจจะหรืออาจจะไม่
อ่า
ไม่บอกได้ไหมอ่าเดี๋ยวไว้เซอร์ไพรส์นะไม่ไม่ spoil
ใครชมว่าสวยก็ไม่เท่าแฟนตัวเองชมจริงนะนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจแต่ตอนนี้เขายังไม่บอกเลยเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับจริงๆแต่เห็นบอกว่าหลักๆเลยก็คือควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
จริงใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ออกกำลังกายจนเหนื่อยเลย
มีวินัยในการกินอาหารนะ
สิบเดือนลดลงไปนะเอ้ยสิบโลลดลงไปในเวลาสองเดือนถือว่ารวดเร็วมากนะคะ
ใช่ไง เร็วมากจริงนะ
อ่าก็ต้องคอยติดตามแหละว่าเขามีตัวช่วยอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะนะเขาบอกว่าจริงๆน้ำหนักอะน้ำหนักลดก็คือแบบไม่ไอ้นี่เท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่ารู้สึกสุขภาพดีมากกว่า
นะนะคะ อืม
นะคะก็โอเคออกกำลังกายด้วยนะคะควบคุมอาหารด้วยก็ดีคุณผู้ชม